ความจริงถูกเปิดเผยแล้วครับนาย บิ๊กโจ๊กเจอตอใหญ่ของกำนันนก ถึงขั้นโอนคดีให้คนอื่นทำ งานนี้นายใหญ่ของกำนันนกยิ้มหวานเพราะสาวตัวนายใหญ่ไม่ได้ ขอเป็นกำลังใจให้ท่านบิ๊กโจ๊กและนายตำรวจน้ำดีทุกท่าน ทุกท่านต้องระวังตัวด้วย เพราะตอนนี้ตำรวจด้วยกันก็ไว้ใจไม่ได้ เราต้องการตำรวจแบบท่านบิ๊กโจ๊ก เชื่อว่าต้องเจอตอใหญ่มาก เพราะถ้าไม่มีตอคอยช่วยเหลือกำนัน นายกำนันคงไม่เหิมเกริมขนาดนี้ วัฒนธรรมนี้ฝังรากอย่างลึกมานมนานแล้ว คงเชื่อมั่นว่ามีนักการเมือง และตำรวจคอยช่วยเหลืออยู่เงียบๆบิ๊กโจ๊กคงรู้ดี กรรมเวรมีจริงคนชั่วเวรกรรมจะบังตาให้มันทำชั่ว จนในที่สุดจะปรากฏความจริงจะช้าหรือเร็วเท่านั้น ถึงจะแก้ไขพัฒนาวงการตำรวจได้จริงๆ ถ้ายังรับเงินรับส่วยจากนายทุนก็วิบัติอัปยศแน่นอน อย่าเชื่อคำพูดของตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยง แค่เห็นและรู้ว่าตำรวจกลุ่มนี้ไปร่วมสังสรรค์ในงานเลี้ยงของคนเลว ยังเชื่อได้อยู่หรือว่าตำรวจกลุ่มนี้เป็นคนดี ควรพักราชการตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงและหยุดจ่ายเงินเดือน จนกว่าคดีจะสิ้นสุดนายตำรวจกลุ่มนี้ผิดให้การอันเป็นเท็จกรณีแบบนี้ไม่ใช่แค่ย้าย ประชาชนขอเป็นกำลังใจให้ตำรวจทุกนาย ที่ทำคดีนี้อย่างจริงจังและตรงไปตรงมา ส่วนคนไหนที่ยังเป็นตัวการทำให้องค์กรเน่าเฟะหรือทำงานเป็นหนอนบ่อนไส้คนอื่นอยู่ตอนนี้ เลิกเถอะมันทุเรศทุกวันนี้หน้าตาขององค์กรเกือบจะไม่มีแล้ว ตำรวจคนดีๆเขาทำงานกันเหนื่อยนะ ทั้งที่รู้ถึงไส้ถึงพุงคนอื่นทำงานเกือบตาย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพียงเพราะต้องการปิดคดีให้เร็วที่สุด แต่พวกที่ไม่ทำงานแล้วยังจ้องจะเหยียบหลักฐานให้จมดินอีก ก็หยุดเถอะนะถือว่าสงสารเพื่อนพี่น้องร่วมงาน ประเทศไทยทำได้ทุกอย่างขอแค่มีเงินมีอำนาจมีอิทธิพล เรื่องทุกอย่างก็จะเงียบ ตำรวจบางนายที่กระทำความผิดวินัยรู้ว่าผิดแต่ก็ปฏิบัติอย่างผิดๆแบบนี้ไม่สมควรให้อภัยทำผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก คดีใหญ่แบบนี้ต้องมีนายตำรวจชั้นสูงสุดจัดการไม่งั้นไม่จบ ผบ.คงจะไม่ถูกใจสั่งให้ส่งคดีนี้ต่อให้คนอื่นทำ บิ๊กโจ๊กทำงานเหนื่อยแทบตายสุดท้ายคนอื่นมาขโมยผลงาน เชื่อเถอะว่าคนผิดคงรอดหลายคนแน่ๆ คดีนี้ต้องแยกคนดีออกจากคนเลว บิ๊กโจ๊กทำถูกแล้ว ถ้าจะกู้ชื่อเสียงตำรวจกลับคืนมาได้ ต้องทำคดีให้โปร่งใสตรงไปตรงมา ใครทำผิดต้องจัดการขั้นเด็ดขาด ไม่ไว้หน้าคนทำผิด ถึงจะมียศใหญ่โตก็ต้องกล้าทำเพื่อองค์กรของตำรวจเอง งานนี้ประชาชนจับตาดูตลอดว่าจะจบลงแบบไหน อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล มงคลชีวิตอย่าคบคนชั่วเป็นมิตรอย่าทำบัณฑิตให้เป็นศัตรู ถ้ากล้าจนเกินงามจะพบกับความเดือดร้อน ถ้าขาดความยั้งคิดชีวิตจะหมดความหมาย ถ้ารักศักดิ์ศรีตำรวจจะโอนไปที่ไหน ก็ขอให้มันชัดเจน ไม่ใช่เอาเงินมาปิดปากกันอีกละ คิดว่านี้คือวิธีหาทางช่วยกำนันคงจะเข้าทางทนายกำนัน โอนไปยัดเงินที่สอบสวนกลางง่ายกว่าไม่นานได้ประกันตัวเคลียร์ทางก็จบลง ใครสืบสวนสอบสวนมาแต่ต้นก็ควรให้เขาดำเนินการต่อไป ทำงานร่วมกันไม่ได้หรือทำไมต้องโอนคดีส่งกองปราบดูแล้ว คล้ายๆชุบมือเปิด สารวัตรแบงค์ท่านคือวีรบุรุษผู้ไม่ก้มหัวให้ใคร ภูมิใจแทนครอบครัวของท่านมากๆ นี่คือตำรวจผู้กล้าที่ไม่รับเงินสกปรกของมาเฟีย ถ้าบิ๊กโจ๊กทำคดีนี้ไม่ได้คนไทยอยู่ยากขึ้นแน่นอน เพราะคนมีเงินทำอะไรก็ถูกหมดใหญ่แค่ไหนก็ไม่เกินลงศพ และกรรมตามสนองค่ะถ้าเอาคนชั่วๆและตำรวจชั่วๆเข้าคุกไม่ได้ วงการตำรวจจะยิ่งแย่ลงในอนาคต พวกที่กินภาษีประชาชนพอพวกเดียวกันผิดก็สั่งย้ายสั่งพักงาน มันก็เหมือนช่วยกันแหละทำไมคุณไม่ไล่ออกจากราชการเลยล่ะ จะได้เป็นตัวอย่างข้าราชการจะได้ไม่กล้าทำผิด ต้องให้ออกจากราชการทั้ง 21 นายตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์คืนนั้น ถ้าเป็นแบบนี้ประชาชนจะพึ่งตำรวจได้ยังไง ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนจิตใจคนจึงไม่แน่นอน มีเงินจึงมีอำนาจมีบรรดาศักดิ์จึงมีบารมีมีพรรคพวกจึงมีคนเชิดหน้าชูตา กฎแห่งธรรมชาติและการกระทำมันจะทำงานเองถึงแม้ว่าจะต้องรอ จริงๆน่าจะให้ท่านทำคดีให้จบยิ่งทำแบบนี้ยิ่งมีพิรุธอีก รู้ว่ามีหลายคนจับตาดูอยู่ก็ยังสร้างข้อสงสัยเพิ่มอีก แค่แถลงข่าวคลุมเครือเรื่อง CCTV ก็มีคำถามเยอะแล้ว ยังจะย้ายคดีให้อีกหน่วยทำอีก มันจะให้คิดดีได้ไงถ้าไม่เอาหลักฐาน และเหตุผลที่เห็นได้กับตามาแสดงให้ดู เป็นใครๆก็คิดก่อนเลยว่ามีผลประโยชน์เข้ามา มีเงินมาหรือเปล่าทำยังไงตำรวจก็ยังไม่มีความโปร่งใสสินะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่คิดดีทำดีคนธรรมดาไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวเป็นยังไง ขอให้สารวัตรได้รับความเป็นธรรม